กลับเข้ามาช่วงนี้อย่างที่ผมและน้องอาร์มได้เรียนคุณผู้ชมได้รับทราบดร.สามารถราชพลสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และผู้เชี่ยวชาญเรื่องของโครงสร้างวิศวกรรมการขนส่ง ได้ออกมาโพสต์ Facebook น่าจะส่งท้ายปีนี้แล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นการรวบรวมผลงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระบบรางในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
ตั้งแต่ยังเป็นหัวหน้าคสช.จนกระทั่งจะสิ้นเทอมของการเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้การเลือกตั้งปี 2562 อยู่รอมร่อไม่กี่เดือนข้างหน้า น้องอาร์มเคยได้ยินไหมคุณผู้ชมเคยได้ยินไหม ผู้จัดการเปี้ยนไป สมัยก่อนเคยได้ยินไหม
หน้ามือเป็นหลังมือเลยเนาะมันเปลี่ยนไป
มีคำว่าเปี้ยนไป ดร.สามารถเองก็สรุปได้ว่าตกลงแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเปี้ยนไปหรือเปล่าโอ้ยผมก็แหมเปลี่ยนไปหรือไม่ มาดูเนื้อหาสาระของการโพสต์ Facebook ของดร.สามารถราชพลสิทธิ์กันครับ
ค่ะ
ดร.สามารถเนี่ยใช้คำว่าอย่าให้มีรอยด่างในระบบรางใช่ไหมฮะน้องอามเนื้อหาเป็นอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องการก่อสร้างรถไฟแล้วก็รถไฟฟ้าหลากหลายระบบนี่แหละไม่ว่าจะเป็นรถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดินรถไฟฟ้ารางเดี่ยวรถไฟฟ้าล้อยางที่วิ่งบนพื้นคอนกรีตหรือที่เรียกว่า APM แหละก็รถไฟความเร็วสูงมันเกิดขึ้นมาในสมัยพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ทำให้ระบบรางของไทยก็ถือว่าก้าวหน้าขึ้นนะคะอย่างรวดเร็วค่ะแต่ว่าเสียดายมีรอยด่างเกิดขึ้นในช่วงที่ท่านเป็นนายกนี่แหละในสมัยรัฐบาลปัจจุบันนี่แหละค่ะ
เอามาดูกันก่อนว่าในช่วงที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยที่มีมาตรา
ค่ะ
44 ในสมัยที่ยังคงเป็นหัวหน้าคสช.ถ้า เดี๋ยวน้องอาร์มอ่านไปเนี่ยคุณผู้ชมจะตกตะลึงเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะประหยัดเงินของประเทศในช่วงนั้นเนี่ย 300,000 ล้านบาท
ถูกต้อง
300,000 ล้านบาท มีอะไรบ้างน้องอาร์มเชิญครับ
เอามาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะคะเริ่มแรกก็คือเรื่องของการประมูลรถไฟทางคู่ดีกว่าค่ะ ย้อนไปเลยในปี 2560 ตอนนั้นหลังจากที่ดร.สามารถเองได้เคยทักท้วงว่าการประมูลรถไฟทางสายคู่ใต้ช่วงนครปฐมหัวหินประจวบชุมพรมันมีความไม่ชอบมาพากลปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีการยกเลิกการประมูลกันไปแล้วก็แก้ไขปรับการแก้ไขการประมูลให้มีการปรับลดราคากลางลงให้เหมาะสมแล้วก็ปรับแก้ TOR กันเปิดโอกาสให้บริษัทผู้รับเหมาขนาดกลางเข้าร่วมประมูลได้ด้วยนะคะผลจากการปรับแก้ดังกล่าวนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้การประมูลใหม่มีการแข่งขันมากกว่าเดิมปรากฏว่ารฟท.สามารถประหยัดค่าก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ทั้งสายนะคะประมาณ 36,039 ล้านบาท จากราคากลางที่อยู่ที่ 36,021 ล้านบาท ก็คิดเป็น 5.66% ในขณะที่ช่วงหัวหินประจวบสามารถประหยัดค่าก่อสร้างได้ประมาณ 20% เลยค่ะอันนี้
ส่วนตัวเลขข้อต่อไปก็คือตัวเลขที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมแล้วฟังแล้วปราบปลื้มเป็นยิ่งนักแต่นั่นคือสมัยรัฐบาลที่อยู่ภายใต้ท่านนายกเป็นหัวหน้าคสช.อ้าวน้องอาร์มว่าไปเรื่องการประมูลรถไฟฟ้าครับ
ค่ะ ย้อนไปก็คือในปี 2559 ละกัน ไม่ว่าจะเป็นสายสีชมพู สายสีเหลือง ไม่มีการเปลี่ยน TOR กลางอากาศนะคะ ไม่มีการล้มประมูลอะไร ไม่มีการกีดกันเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนรายใดรายหนึ่งค่ะ ทำให้มีการแข่งขันกันอย่างจริงจังและก็ทำให้ผลประโยชน์ให้รัฐสามารถประหยัดเงินนะคะ ประมาณเนี่ย 300,000 ล้านบาทค่ะ
เอาไปดูผลการประมูลการย้ำอีกทีนะครับคุณผู้ชมนี่คือเหตุการณ์ที่ผ่านไปเมื่อเพียงแค่6ปีที่แล้วนี้เองและ รถไฟฟ้าทั้งสองสายคือสายสีชมพูและสายสีเหลืองกำลังจะวิ่งแบบเต็มรูปแบบในปีหน้าก็คืออีกไม่กี่วันนี้เองนี่เขาลองให้ดูแล้วนะเขาลองให้ดูแล้วนะ
ค่ะ
น้องอะไรนะน้อง สีเหลืองนี่เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่สีชมพูเขาเรียกน้องนมเย็น วิ่งให้ดู สายสีชมพู สายสีชมพูปรากฏว่าอะไรครับน้องอาร์ม
BTSC ซึ่งเป็นผู้ชนะการประมูลนะคะ ก็ขอรับเงินสนับสนุนจากรฟม.ละค่ะ น้อยกว่าบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนะคะ เป็นเงินถึง 124,658 ล้านบาท นั่นก็หมายความว่ารฟม.สามารถประหยัดเงินได้มากถึง 124,658 ล้านบาทค่ะ
สายสีเหลืองครับ
สายสีเหลืองนะคะ การประมูลนี้ปรากฏว่า BTSC ก็เป็นผู้ชนะการประมูลนะคะ ขอรับเงินสนับสนุนจากรฟม.น้อยกว่า BM ถึง 135,635 ล้านบาท
สองสายรวมกันครับคุณผู้ชม 270,000 ล้านบาท
ค่ะ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปย่อหน้าแรกที่น้องอาร์มอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งการประมูลรถไฟฟ้าในปี 2559 ทั้งสายสีชมพูและสายสีเหลือง
ค่ะ
ข้อที่ 1 ไม่มีการเปลี่ยน TOR เห็นไหมคุณผู้ชมรู้สึกไม่คุ้นใช่ไหมเพราะว่าการประมูลในระยะหลังเฉาโฉเน่ามากคือมีการเปลี่ยนแปลง TOR 2 ไม่มีการล้มการประมูลเอาอีกแล้วไม่คุ้นใช่ไหมฮะเพราะการประมูลระยะหลังนี่ล้มการประมูลและ
ค่ะ
3 ไม่มีการกีดกันและเอื้อประโยชน์ให้เอกชนรายใดรายหนึ่งในช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้ของหมวกหัวหน้าคสช.ที่เราบอกกันนักหนาว่ามันไม่มีนักการเมืองเข้ามายุ่งเลยเนี่ยสองสายสีเหลืองและสีชมพูสร้างได้ด้วยนะฮะปี 2559 ประมูลไปประหยัดไป2สายรวมกัน 270,000 ล้านบาทและกำลังจะวิ่งได้ในปี 2566 นี้
ค่ะ
ส่วนการแก้ปัญหารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็ทำได้ลุล่วงเช่นกันในช่วงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมน้องอาร์ม
ใช่ค่ะในสมัยรัฐบาลคสช.มีปัญหารถไฟสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงบางซื่อท่าพระมาแล้วก็หัวลำโพงบางแคมานั่นก็คือหากผู้เดินรถไม่ใช้ BM ซึ่งผู้เดินรถสายสีน้ำเงินส่วนหลักนะคะผู้โดยสารจะต้องเปลี่ยนขบวนรถไม่สามารถเดินทางแบบต่อเนื่องได้และก็จะต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนค่ะรฟม.ค่ะโดยคณะกรรมการตามหัวหน้าคสช.นี่แหละจึงแก้ไขปัญหาโดยให้ BM ค่ะพี่ต้นคะเป็นผู้รับสัมปทานลงทุนงานระบบรถไฟฟ้านะคะแล้วก็อนัสัญญาณต่างๆสื่อสารเรื่องของระบบตั๋วและให้บริการเดินรถตั้งแต่ปี 60 ถึง 92 เพื่อให้มีการเดินรถแบบต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีค่าแรกเข้าที่มันซ้ำซ้อนละค่ะเนื่องจากว่าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายมีผู้โดยสารน้อยทำให้ BM เองขาดทุนด้วยเหตุนี้แหละค่ะรฟม.จึงขยายสัมปทานสายสีน้ำเงินส่วนหลักเป็นเวลา 20 ปีตั้งแต่ปี 72 นะถึงปี 92 ค่ะเพื่อนำรายได้ส่วนหลักเนี่ยเอามาชดเชยการบริการเดินรถส่วนต่อขยายค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลนี้ตบหน้ากันอย่างชนิดที่เรียกว่าตบหน้ากันทั้งแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
ไอ้คนที่บอกว่าไม่ได้จะต้องต่อสัญญาสัมปทานไม่ได้นั่นมันเป็นการเอื้อเอกชนต่อสัญญาสัมปทานแล้วไม่มีการตรวจสอบเขาทำกันมาแล้ว อ่านภาษาไทยให้แตกไอ้พวกที่บอกต่อสัญญาสัมปทานสายสีเขียวไม่ได้แล้วสายสีน้ำเงินทำไมต่อได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาบางสภาที่คัดค้านคอเป็นเอ็นว่าโอ้ยการต่อสัญญานี้มันจะเอื้อเอกชนก็มันเคยเอื้อกันมาแล้วไม่ใช่เหรอแล้วสายนี้ทำไมคุณไม่เคยแตะต้องเลย
ค่ะ
ทำไมสายสีน้ำเงินนี้จึงมองไม่เห็นหรืออย่างไร มันเคยต่อสัญญาสัมปทานกันมาแล้วเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อผู้โดยสารไม่ต้องเปลี่ยนขบวนรถเพื่อผู้โดยสารเดินทางอย่างต่อเนื่อง
ใช่
แต่พอมาเป็นสายสีเขียวครับ ปัญหาเกิดทันทีมาดูกันว่าในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังการเลือกตั้งมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวดองหนองยุ่งเอาเรื่องแรกก่อนเมื่อสักครู่นี้รถไฟทางคู่สายใต้ประหยัดค่าก่อสร้างมีการลื้อ TOR แต่เป็นการลื้อ TOR เพื่อประหยัด
ค่ะ
ไปได้ 5.66% มูลค่าโครงการแค่
ใช่
36,000 ล้านยังประหยัดไป 2,000 กว่าล้านแต่มาถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันที่เป็นนายกมาจากการเลือกตั้งการประมูลรถไฟทางคู่สายเหนือและสายอีสาน5สัญญา2สายทางถูกไหมฮะน้องอาร์ม
ถูกต้องค่ะเอานั่นก็คือในปี 64ละค่ะมาจากการเลือกตั้งแล้วมีการประมูลสายคู่สายเหนือก็คือเด่นชัยเชียงรายเชียงของแล้วก็สายอีสานช่วงบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอกมุกดาหารนครพนมอันนี้แหละเป็นการประมูลที่สร้างความประหลาดใจขึ้นมาแล้วให้กับผู้คนจำนวนมากเนื่องจากว่าไปดูราคาที่ได้จากการประมูลเนี่ยมันต่ำกว่าราคากลางเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังต่ำกว่าราคาตลาดเป็นสัดส่วนที่เท่ากันอีกด้วยค่ะนั่นก็คือ 0.08% เท่านั้นพูดได้ว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะแบบนี้
มันไม่ใช่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันเชื่อไม่ได้คุณผู้ชม5สาย5สัญญา2สายทาง
ค่ะ
มีบริษัทที่เข้าร่วมประมูลแล้วก็ชนะ5บริษัท และแต่ละบริษัทจากเงินงบประมาณ2สายทาง5สัญญานี้ประมาณ 130,000 ล้านบาทโคตรละเก่งเลยครับ ประมูลไปได้ต่ำกว่าราคากลางบริษัทละ 0.08% เท่ากันเป๊ะ อู้แม่เจ้าคนคิดราคากลางและคนคิดราคาที่ได้ประมูลโคตรละเก่งทั้งคู่ ไอ้คิดราคากลางก็คิดได้แบบฉิวเฉียดกับราคาของเอกชนไอ้เอกชนก็คิดได้เก่งจริงๆทั้ง5บริษัทต่ำกว่าราคากลาง 0.08% เท่ากัน แบบนี้เขาไม่เรียกว่าแบ่งกันกินก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร นะอันนี้เรื่องของรถไฟทางคู่พอมาเป็นรถไฟฟ้าว่ายังไงน้องอาร์มสายสีส้ม
สายสีส้มสายสีเขียวนะคะในช่วง
เอาสายสีส้มก่อนสายสีส้มก่อนนะปี63การประมูลรถไฟฟ้า
ปี 62 ก่อนค่ะสายสีส้มจะเป็นช่วงตะวันตกบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมนะคะก็เดินรถตลอดสายตั้งแต่ช่วงตะวันตกตะวันออกก็คือบางขุนนนท์นะคะถึงมีนบุรีค่ะแต่ว่าตรงนี้ในระหว่างการประมูลรฟม.เขาเปลี่ยนเกณฑ์ประมูลค่ะสายสีส้มในที่สุดก็
คือยกเลิกเลย
ล้มเลยล้มการประมูลเลยต่อมาในปี65เนี่ยรฟม.ก็เปิดการประมูลใหม่แล้วก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยแหละมันมีการกีดกันหรือเปล่าเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนรายใดรายหนึ่งหรือไม่อย่างไรคะเพราะว่าผลพวงการประมูลถึง2ครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้รฟม.ต้องเสียเงินค่าก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะ 68,612 ล้านบาทนี่คือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะ
เฮ้ยแล้วไอ้ความเก่งเมื่อตอนเซฟไปได้ 270,000 ล้านไปอยู่ที่ไหนอะ ฮะ มันเปลี่ยนราวชนิดที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะฮะไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือนะ หน้ามือแล้วลงข้างล่างไปเป็นหลังเท้าทันที
มันลงเลยอ่ะ
เมื่อไม่กี่ปีก่อน นายกคนเดียวกัน ประมูล2เส้นเหลืองกับชมพูประหยัดไปถึง
ค่ะ
270,000 ล้าน แต่พอปรากฏว่าเป็นสีส้มประมูลครั้งที่1ล้มประมูลประมูลครั้งที่2เสาตอหม้อที่เดิมขบวนรถเดิมเส้นทางเดิมปูนก็คงจะยี่ห้อเดิมถ้าเป็นไปได้ไอ้คนขับรถตั้งแต่ปีแรกกับปีที่3ก็คงจะคนเดิมนี่แหละ เสียเงินเพิ่มอีก 68,000 ล้านบาท มหัศจรรย์ Thailand Only หรือไม่คิดเอาเองเอ้ามาเรื่องสายสีเขียว
สายสีเขียวเนี่ยย้อนไปตั้งแต่ช่วงปลายของรัฐบาลคสช.แล้วกันแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันแล้วกันค่ะมันก็มีปัญหานะคะสายสีเขียวส่วนต่อขยายคือช่วงแบริ่งสมุทรปราการแล้วก็หมอชิดคูคตนี่แหละค่ะนั่นก็คือผู้ที่เดินรถนั่นไม่ใช่ BTSC ซึ่งเป็นผู้เดินรถสายสีเขียวส่วนหลักและส่วนต่อขยายที่1ช่วงสะพานตากสินช่วงอ่อนนุชแบริ่งผู้โดยสารต้องเปลี่ยนขบวนรถ
ฮะ
ตรงนี้แหละค่ะไม่สามารถเดินแบบต่อเนื่องได้ค่ะจึงจะต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนกรุงเทพเองเขาก็แก้ปัญหาโดยว่าจ้าง
ฮะ
BTSC เดินรถส่วนต่อขยายที่2มา แต่การเดินรถส่วนต่อขยายมันประสบปัญหาภาวะขาดทุนไงคะทำให้กรุงเทพเป็นหนี้ BTSC จนถึงณวันนี้นะประมาณอยู่ที่ 46,000 ล้านบาทค่ะ
ตัดตอนตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ภายใต้หัวหน้าคสช.แก้ปัญหาการเดินทางไม่ต่อเนื่อง แก้ปัญหาการขาดทุนของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายสีน้ำเงินนะครับ บางซื่อท่าพระและหัวลำโพงบางแค
ค่ะ
วิธีไหนครับน้องอาร์ม ให้ต่อสัญญาสัมปทาน
ถูกต้อง
แต่พอมันเป็นสายสีเขียว ต่อมอะไรมัน เข้าสิงทันทีทั้งสภาองค์กรทั้งอะไรสารพัดอย่างไอ้ตอนสายสีน้ำเงินตาบอดมองไม่เห็นเขาแก้ปัญหาแบบนี้มาก่อนแล้วแต่พอเป็นสายสีเขียวครับทั้งที่มีคำสั่งตามคณะกรรมการคสช.บอกว่าให้ ดำเนินการแก้ปัญหาเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกที่สุดโดยการต่อสัญญาสัมปทาน30 ปีโอ้โหดาหน้ากันอุตลุดแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันสงสัยอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไมตอนที่ต่อสัญญาสายสีน้ำเงินนายกรัฐมนตรีก็ชื่อพลเอกประยุทธ์พอจะมาถึงสายสีเขียวใช้วิธีเดียวกันแก้ปัญหาให้ประชาชนเหมือนกันนายกรัฐมนตรีคนเดิมทำไมมันถึงได้มีปัญหาหนักหนาเพราะฉะนั้น ดร.สามารถเลย สรุปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนไปหรือเปล่าถูกไหมฮะน้องอาร์ม
คนเดียวกันนะเนี่ยแต่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะเพราะว่า
ก็ถามเลยใช่ไหมถามว่ารัฐบาลคสช.ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถทำให้การประมูลรถไฟทางคู่และรถไฟฟ้าประหยัดค่าก่อสร้างได้มากและสามารถแก้ไขปัญหาเดินรถไฟฟ้าด้วย ทำไมรัฐบาลนี้ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกันจึงทำไม่ได้
แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าท่านนายกประยุทธ์เนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่แต่บอกได้ว่าเรื่องการประมูลถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องมันจะย้อนกลับไปมาเมื่อหมดอำนาจแน่นอนค่ะ
นะครับอ่ะนี่ก็คือคำถามตัวโตๆที่เรานำมาเพราะหลายคนชอบถามบอกเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมถึงจะต้องไปจงจับผิดรถไฟฟ้าสายสีส้มทำไมต้องไปจับผิดรถไฟฟ้าสายสีเขียวเปล่าครับ ทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นวิวัฒนาการในทางที่แย่ลงของรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีคนเดิมกับการแก้ไขปัญหาที่ว่ากันว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหายิ่งแก้ยิ่งงงยิ่งแก้ยิ่งเคลือบแคลงและยิ่งแก้ยิ่งมีกลิ่นไม่สะอาดเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับอ้าวนี่ก็คือโพสต์ของดร.สามารถราชพลสิทธิ์นะครับเราจะพักกันก่อนไหม
พักกันก่อนดีกว่าค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันค่ะ
พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ผลิตภัณฑ์ยับยั้งเชื้อโรคไมโครน็อกโซลูชันใช้ฉีดพ่นหรือเช็ดทำความสะอาดภายในอาคารและสำนักงาน บริเวณที่พักอาศัยเพื่อลดปริมาณเชื้อก่อโรคที่สะสมในสภาพแวดล้อม ใช้งานง่ายไม่ต้องผสมน้ำ สั่งซื้อได้ทาง 081 935 9681 085 660 8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee ร้านขายยาหมีบินจังหวัดนครราชสีมา